คฤหาสน์พลอย เฌอมาลย์ รวยล้นฟ้าทายาทพลเรือตรี พลอย เฌอมาลย์เป็นบุตรสาวของพลเรือตรีศิริศักดิ์บุญยศักดิ์กับธันดานินพิรม มีพี่สาวร่วมบิดามารดาคือดารันบุญยศักดิ์ เธออยู่ในครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยว และได้รับการดูแลจากยุพินกฤตนรัตน์ผู้เป็นยาย พลอย เฌอมาลย์เริ่มเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี ในละครเรื่องเงาราหู รับบทเป็นนางเอกในวัยเด็ก ซึ่งเรื่องนี้ดารันบุญยศักดิ์พี่สาวแท้ๆของเธอ แสดงเป็นนางเอกคู่กับพีททองเจือ และลงนามสัญญาเป็นนักแสดง สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลอย เฌอมาลย์ได้ประกาศผ่าน ไอ จี ส่วนตัวว่า จะออกจากวงการละครโทรทัศน์ และมีผลงานละครชิ้นสุดท้าย ออกอากาศเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกล่าวว่าหลังจากนี้ เธอยังคงรับงานแสดงภาพยนตร์และพิธีกรอยู่ พลอย เฌอมาลย์ได้เปลี่ยนชื่อจริงเป็นไลลาบุญยศักดิ์ จากความประสงค์ของมารดา และเคยใช้ชื่อนี้ดังกล่าว ในวงการสักพักหนึ่งแต่ไม่ชอบ ภายหลังจึงใช้ชื่อว่า เฌอมาลย์บุญยศักดิ์ ส่วนในบัตรประชาชนยังคงใช้ชื่อไลลาบุญยศักดิ์ตามเดิม เมื่อถามถึงว่าความรักตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง สาวพลอยได้กล่าวว่า พลอยไม่ค่อยได้โปรโมทความรักของตัวเอง เพราะพลอยชอบอยู่เงียบๆ ไม่อยากมีเรื่อง พอคนเห็นเราลงรูปก็เกิดสนใจ เราก็อุ๊ยไม่ลงดีกว่า แต่กับเพื่อนๆ พลอยก็ไม่ได้ปกปิด เพียงแค่โซเชียลมีเดีย พลอยก็ระวังนิดนึง พลอยและเขาไม่อยากเป็นจุดสนใจ เราไม่อยากให้คนหมั่นไส้ มันอยู่ด้วยกัน มันก็อยู่ด้วยกัน ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศบอกว่ารักกันมากแค่ไหน ไม่ต้องมาทำให้ใครเห็น เราแค่รู้ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขแค่ไหนก็พอ เมื่อถามว่าได้พาสาวคนนี้ไปพบคุณแม่หรือยัง ได้เจอกันแล้วค่ะ แม่ก็ตกใจนิดหน่อย ตลกดี คุณแม่ก็ถามตรงๆนะ พลอยก็ตอบตรงๆ เขาก็บอกว่า ไม่คิดจะโกหกแม่หน่อยหรอ และหนูจะโกหกแม่ทำไม ก็บอกกันตรงๆแบบนี้เลย แล้วจะให้โกหกแม่ทำอะไร หนูลูกแม่นะ หนูไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องโกหกแม่ เขาก็ได้เรียนรู้จากเรา เพราะว่าพลอยโตกว่า คบกันก็มีแต่บวก ก็น่าจะไปได้เรื่อยๆ มีคนดีๆอยู่ใกล้ตัวแบบนี้ ก็ดีที่สุดแล้วค่ะ